Q&A การเล่นทางหูรู โดยที่เราจะแบบว่าวิธีการ Q&A เอาง่ายๆคือ hashtag ใส่ hashtag ประมาณแบบว่าอะไรนะ เราค่อยไปตอนอื่นแล้วกันแต่เราเริ่มตรงนี้ก่อน Q&A ก่อน ลองใส่มั่วๆแล้วกันแล้วเราจะไปสอนอีกทีในเนี่ย ขอหนึ่ง ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็อย่าสงสัยเลยแล้วกัน เราจะมาสาธิต Q&A ให้เลยแล้วกัน แต่ว่าเราจะใช้ตรงการตั้งชื่อนะ นี่คือ Q&A ใส่ hashtag จะใส่คำว่า Q&A เข้าไปเลย เขียนไม่เป็นก็ดูเอาแล้วกัน จากนั้นก็ hashtag คำถามมาได้เลย อย่างสเดเดนเกนดหรือไม่ก็สเดปเกิด หรือไม่ก็แบบ เอลเอลเอลอังกฤษเนี่ยน่าจะตอบได้อยู่มั้ง ถ้าตอบไม่ได้ก็ขออภัยคนอังกฤษด้วย แล้วก็ตั้งชื่อเดิมแบบเลยรู้ ชอบชื่อเขาว่าเรรู้มากเลย ไม่รู้ไงเวลาเรียกมันดูเรียกง่ายดี เราจะมาสาธิตให้อีกรอบ hashtag Q&A Q&A แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ใส่คำถามมาได้เลย ประมาณนี้ ง่ายๆ ใครไม่ใส่ ก็ตอบอยู่บางคน แต่ส่วนมากก็จะตอบนะ แต่ว่ายังไงมันก็จะยอมอย่าขัดใจมึงให้ตอบเพราะนั่นคือเงื่อนไขเงื่อนไขแล้วก็ต้องทำตามเงื่อนไข ว่าจะไปตอบทุกคำจะใครใส่ผมยอมตอบตอบทุกครั้งไม่ว่าจะเล่นอะไรก็ตามยกเว้นเรียนเพราะเรียนมันทำไม่ได้ การเรียนไม่สามารถหยุดยั้งได้แต่การเรียนสำหรับฉันมันคือความทรมานขั้นสุด ยิ่งมีบางสิ่งบางอย่างที่เกลียดเข้ามาแล้วมันน่าอันตรายที่สุดคือครอบครัว Q&A ก็เดี๋ยวจะสาธิตรอบสุดท้ายแล้วเราก็จะปิดคลิปเลย ใส่ hashtag แล้วใส่ hashtag Q&A แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ใส่คำถามอย่างคำถามประมาณว่า อยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วยใน Roblox แล้วกัน Roblox เนี่ยก็เราก็จะแบบบอกอะไรสักอย่างที่เนี่ยแต่ถ้าเป็นชื่อ Roblox เมื่อไหร่ ฉันทำคลิปบอกชื่อ Roblox ไว้ให้แล้วจ้า ถ้าใครจำไม่ได้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูให้แล้วกัน แป๊บ เนี่ยคลิปเนี้ยที่ชื่อว่าชื่อใน Roblox ความสามารถเล่นด้วยได้ อันนี้บอกหลายรอบแล้วว่าคลิปก็มันมีให้อยู่แล้วจะบอกอะไรเนี่ยทำไมไม่ไปดูคลิป หรือบางคนเขาก็ไม่ได้เป็นผู้ติดตามก็เลยไม่รู้ว่า
ฉันใครอยากเล่นก็สามารถมาเล่นด้วยได้
เดี๋ยว
เล่นด้วยได้ สามสองหนึ่งเดนเดนเดนเอานึกว่าไม่นึกว่าใหญ่ในสมองเดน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 
อันนี้ตรงเนี้ยเห็นไหมไอ้ตรงที่แบบว่าเป็นหน้าโปรแบบ822เนี่ยอันนี้แหละชื่อ Roblox ใครอยากเล่นด้วยก็สามารถอันนี้ได้นะ คุณอาจมีโอกาสเข้าไปอยู่ในคลิปได้ มีโอกาสจริงๆนะ จะได้ที่โบหรือจะเกมอะไรก็ได้เพราะว่าเราเล่นตลอด Roblox ไม่เคยขัดใจผู้เล่น Roblox แต่เพราะมันคือศูนย์กลางของหลักยอดนักเล่นเกมขนาดพี่แป้งยังต้องมาเกมผีตรงนี้อีก มันมีเกมผีหลายแบบพี่แป้งเลยมีข้อความไปคือแรงบันดาลใจของเราในการทำคลิปก็คือ พี่แป้งมันอาจจะเกี่ยวกับผีแต่เราไม่แต่เรากลัวผี แล้วก็แค่เห็นแค่ไฟดับหรือแบบอยู่ในความมืดก็กลัวได้ง่ายๆเอาว่าจะ Q&A แบบนี้ละกันนะ อย่างลำบัดนี้เราจะมาแสดงให้รอบสุดท้ายรอบแบบท้ายๆจริง คือ hashtag แล้วก็ Q&A เว้นวรรคเว้นวรรคแล้วก็ใส่คำถามเหมือนอารมณ์สดต้องเป็นคำถามไม่ใช่แบบคำกวนเป็นมันว่าแบบรู้สึกอยากกำหมัดอะไรนะรู้เหมือนอะไรแบบเหมือนว่า อยากรู้สึกอยากกินข้าว รู้สึกอยากกินข้าวอะไรเงี้ย ฉันไม่ตอบค่ะ ไม่ว่าจะใส่ Q&A hashtag ตามเงื่อนไขแล้ว แต่มันไม่เชิงคำถามเราจะไม่ตอบเด็ดขาด แต่บางอันก็ตอบนะ อารมณ์เหมือนตอบทุกคำถามนั่นแหละหรือว่าคำตอบอันไหนก็ช่างที่ไม่ได้ทำตามเงื่อนไขก็จะทำเอาละไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน บายบาย